เคล็ดลับการเฮ็ดหมูกรอบย่างเตาถ่านแซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้องอยากได้สูตรกันบ่ครับ และพี่น้องขอเข้ามากันหลายๆ ว่าอยากให้กะปอมสอนเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดๆ ไว้กินคู่กับหมูกรอบย่างกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาเดอร์เชฟครับ มื้อนี้สิมาทำตามคำขอของพี่น้องครับ สอนทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดๆ เลยครับพี่น้อง สูตรนี้ทำให้มีความพิเศษมากขึ้น ซึ่งเมนูที่เฮ็ดมื้อนี้ก็คือหมูกรอบย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดครับ พี่น้องอยากฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด ตามผมมาเลยนะครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเฮ็ดครับ ก่อนอื่นครับ ผมสิตั้งหม้อก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ แล้วก็เอาหนังหมูลงไปต้มนะครับ ไฟกลางนะครับ ต้มเฉพาะหนังนะครับ ห้ามให้เนื้อเขาสุกเด็ดขาดนะครับพี่น้อง ประมาณ 20 นาทีครับ หลังจากต้มหนังหมูครบ 20 นาทีเนาะครับ ผมก็จะเอามาพักไว้ให้เย็นครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะไปก่อถ่านไว้นะครับ ก่อไฟนั่นแหละครับพี่น้อง ส่วนน้ำหมักเด้อครับ สิมีรากผักชีเด้อครับผม ผมสิใส่ลงไปประมาณ 3 รากครับ และกระเทียมประมาณ 20 กีบครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำแบบนี้ให้แหลกๆ เลยนะครับพี่น้อง ส่วนน้ำหมักเนาะครับ จะมีซอสหอยนางรมประมาณ 2 ทัพพีครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวฝาเขียว 2 ทัพพีครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว 1 ทัพพีครับพี่น้อง ใส่เข้าไปแบบนี้เด้อครับผม ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงครับ กับน้ำมันงานิดหน่อยเพื่อให้มีความหอมครับพี่น้อง ใส่พริกไทยขาวป่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือเคิ่งช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็ใส่พวกสมุนไพรที่เฮาตำไว้ลงไปเด้อครับ คนให้เข้ากันแบบนี้ก็สิได้น้ำหมักเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง ถ้าพิเศษจักหน่อยใส่นมข้นจืดเพื่อให้หอมก็ได้ครับพี่น้อง แล้วแต่สะดวกเด้อครับ อันนี้ผมสิมาบั้งหมูครับผม สิบั้งหมูเป็นตารางแบบนี้เลยครับ เพื่อให้เวลาหมักเนี่ยครับ ให้เขาแทรกซึมเข้าไปในเนื้ออย่างดีเลยครับ สิบั้งเป็นแถวเดียวหรือสิบั้งเป็นตารางก็ได้เด้อครับ เอาตามความสะดวกของพี่น้องครับผม บั้งบ่ต้องลึกเด้อครับ บั้งลึกเฉพาะเนื้อเด้อครับ ให้มันถึงตรงเนื้อพอดีครับ อย่าให้ทะลุไปถึงหนังครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาย่างมันจะมีปัญหาครับพี่น้อง หลังจากบั้งเรียบร้อยเนาะครับ ผมก็จะเอาไปจุ่มน้ำหมักแบบนี้แหละครับ หรือว่าพี่น้องจะเอามาใส่น้ำหมักตอนหลังแบบนี้ก็ได้เด้อครับผม และระยะเวลาในการหมักเนี่ยครับ ประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงเด้อครับผม ว่าถ้าผู้ใดมักเข้มข้นเนี่ยครับ หมักไปเลย 1 ชั่วโมงครับ แต่ว่าอันนี้ผมสิใส่ใบตองเด้อครับ คั่นไว้เพื่อบ่ให้เขาดิ้นครับพี่น้อง พี่น้องหาเหล็กหาตะแกรงเอาตามสะดวกเลยเด้อครับ บัดนี้ผมก็จะเอาไปย่างครับ ผมสิใช้ไฟกลางไปหาไฟอ่อนเด้อครับ ห้ามย่างไฟแฮงเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าในตัวซอสเนี่ยครับ เขามีน้ำตาลเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ สูตรน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดเนี่ยครับ สิมีน้ำปลา 2 ทัพพีครับ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ 2 ทัพพีครับ น้ำมะขามเปียกเคิ่งทัพพีครับ ใส่ตามลงไปครับพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกป่น ข้าวคั่วตามใจชอบครับ เปลือกมะกรูดนี่ขาดบ่ได้เลยครับ เคล็ดลับการเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วให้หอมคือต้องใส่เปียกมะกรูดเด้อครับ หรือว่าเปลือกมะกรูดนี่แหละครับผม ใส่แล้วคนให้เข้ากันแบบนี้นะครับ แล้วเอาไปตั้งไฟห้ามเกิน 5 นาทีนะครับ ประมาณแบบนี้พอเริ่มเดือดปุ๊บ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 ก็เอาขึ้นได้เลยครับผม เป็นตาแซ่บบ่ครับ น้ำจิ้มแจ่วสูตรเชฟกะปอมครับพี่น้อง อันนี้เฮามาเบิ่งหมูเฮาต่อครับ ผมสิย่างด้านเนื้อประมาณ 10 ถึง 15 นาทีเด้อครับผม แล้วก็เติมถ่านไปนิดนึงนะครับ บ่ต้องเติมหลายครับ นี่ครับ หนังเขาสิเริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วครับพี่น้อง เนื้อด้านหน้าเขาเนี่ยครับ จะย่างแค่ 10 ถึง 15 นาที ที่เหลือเฮาเอาเวลาไปย่างหนังครับ ไฟเริ่มอ่อนเนี่ยครับ เฮาก็เติมถ่านลงไปอีกครับ แล้วก็ให้เอาขี้เถ้าเนี่ยแหละครับ มากลบถ่านครับ เพราะว่าถ้าบ่เอาขี้เถ้ามากลบถ่านเนี่ยครับผม หนังหมูเขาจะไหม้ครับ ระยะโดยรวมเนี่ยครับ ในการย่างหนังหมูเนี่ยครับ ประมาณอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครับ ถ้าพี่น้องย่างไฟอ่อนไปหาไฟแข็งได้เด้อครับผม มันสิได้หนังหมูงามๆ งามๆ แบบนี้ครับ มันสิบ่ไหม้ครับ อันนี้ของผมนี่เผลอไหม้ไปนิดนึงครับพี่น้อง แต่ว่าความกรอบนี่บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องมีเวลาเนี่ยครับ ย่างไปเลยครับ 2 ชั่วโมง เอาหนังกรอบๆ เลยครับ อย่าใส่ไฟแฮงครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดตามขั้นตอนนี้ก็สิได้เมนูหมูกรอบย่างเตาถ่านแบบนี้เลยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นตากินบ่ครับ หั่นออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยเด้อครับ พร้อมเสิร์ฟแน่นอนครับพี่น้อง พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดตามกันได้เด้อครับ พี่น้องฟังเสียงหนังตอนที่ผมสับเด้อครับ พู้นล่ะครับ กึบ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  โอ้ กรอบแฮงอีหลีเด้อครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งอีหลีครับ บัดนี้ก็ฮอดขั้นตอนการจัดจานแล้วครับพี่น้อง พี่น้องว่าตากินบ่ครับ มันสิคล้ายๆ เป็ดย่างหนังกรอบๆ ไหมครับ หนังมันกรอบฟูบักงามเลยครับพี่น้อง พู้นล่ะครับพี่น้อง โอ้ ออนซอนแฮงครับ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดตักเสิร์ฟแบบนี้เลยครับ โรยด้วยหอมซอยจักหน่อยครับพี่น้อง จัดเสิร์ฟเรียบร้อย พี่น้องว่าสุดยอดบ่ครับเมนูนี้ พี่น้องหลายคนสงสัยกันแล้วแม่นบ่ครับว่ากะปอมกินอาหารรสจัดขนาดนี้เป็นหยังคือบ่แสบท้อง บ่บวมเค็มหรอ นั่นเพราะผมมีโตซอยอย่างอัลฟาคลอโรฟิลล์พลัสจากแบรนด์เรียลอีลิกเซอร์ครับพี่น้อง มีสารสกัดจากต้นอัลฟาฟาที่รากลึก 30 เมตร ดูดซึมเฉพาะแร่ธาตุใต้ดินที่ดีเท่านั้นครับ ช่วยลดกรด ลดบวมเค็มในกระเพาะและลำไส้ เหมาะกับคนที่ชอบกินของเผ็ด กินตอนดึกครับพี่น้อง ทั้งยังช่วยลดการเกิดกรดไหลย้อนและการกินดึก ดีท็อกซ์ลำไส้ ที่สำคัญชงง่ายละลายไว บ่เหม็นเขียว ผมเลยหายห่วง เพราะบ่ว่าสิแซ่บแค่ใด อัลฟาก็เอาอยู่ครับผม พี่น้องลองไปหากินเบิ่งเด้อครับพี่น้อง บอกเลยว่าเมนูมื้อนี้ก็แซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ ฝากกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กะปอมเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ แหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ